สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ วันนี้มาเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปจูง งัวนะครับ งัวมัน ไม่มีน้ำนมนะครับ มันไม่ให้ลูกกินนม เราต้องจูง ไปให้ ลูกมันนะครับ เดี๋ยว เนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะจูงเดี๋ยวผมจะจูงตัวนี้ไปนะครับเอาไปให้ ลูกมากินนม มา มานี่มาเร็ว มานี่มา มานี่มาเร็ว มา มา
ไปแอบไปรีบดู
มานี่มาเร็วมาตรงนี้มาเร็ว มานี่มาเร็ว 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 มา มา มาตรงนี้มาเร็ว มา เดี๋ยวเราจะมาผูก แล้วก็ ให้ ลูกมันกินนมนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนกับลูกนะครับ นี่อันนี้ลูกวัวนะครับลูกวัวมาแล้ว ลูกวัว มาแล้วนะครับ เราจะให้กิน ถ่ายพ่อแล้ว อยู่ทางนี้ถ่าย
นี่นะคะ ก็เราก็จะมาเชือกวัวแล้วก็รีดนมวัวนะคะ วัวก็ตัวเริ่มเลยนะคะ
ไปอยู่ทั้งวันไปอยู่ทางรถไป
ไม่เอาวัว
ถ่ายพ่อถ่ายพ่อ ถ่ายพ่อ ถ่ายยัง
นะคะถ่ายแล้ว
เดี๋ยว จะอุ้มลูกมาไปให้ กินนมแม่มันนะครับ
จะอุ้มลูกไปกินนม
ไป ไป เข้ามาเลย
วัวแม่นะคะ
ไปไปนะกินแม่มึงตัวนี้ มึงก็ลงไปเซ่ไปไกล
อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ก็เป็นแม่ของมันนะครับแม่มันไม่ห่วงเลยนะครับ นี่มันก็กินนมลูกก็
มาเข้ามา
เสื้อนักเรียนเป็นกางเกงนี่แหละ เอาแบบ ไม่ต้องเป็นกระดุมก็ได้พี่แม่
ขอเข้าไปด้วยได้ไหม
เข้ามาเลย
มันไม่หลุดไม่ว่าแล้วมันแต่ว่ามัน
ขอเข้าไปด้วยได้ไหม
ได้ ตอนนี้ ก็กินนมตอนนี้เรียกกินนมแม่แล้วนะ แต่แม่ไม่ค่อยมีนมนะ
นี่แหละมันจะเป็นปัญหา ไอ้ปีใหม่ที่จะทอดกางเกงไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วไอ้ตัวนี้มันจะมาคุยกันทำไมวะ
ยาก็มีให้กินก็ไม่มากิน
ไปกินยาก
ถ้ามันทอดกระดุมถ้ามันทอดกางเกงไม่ได้เลยฉี่นี้แหละ
ตอนนี้ก็กินนมแม่นะ
เออหาหลักที่ค่ะ
เชี่ยว
ตกป่านนี้นะใส่แต่เพิ่นก็ไม่ไหวเลย
นมแม่มันก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวเราจะไปคั้น เดี๋ยวผมจะไปคั้นนม เดี๋ยวผมจะไปคั้นนมอีกแม่หนึ่งให้กินนะฮะ เพราะว่าไอ้แม่นี้ไม่มีน้ำนม
ลูกตัวใหญ่มันกินไปแล้ว
อ่ะ ต่อไปต่อไป
เอ๊ะพ่อจะไปไหน
เดี๋ยวพ่อจะไปคั้นนมอีกตัว อ่ะถ่ายพ่อมา
<laughs>
อ่ะถ่ายพ่อมา
กู
ถ่ายพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะไปจูอีกตัวนึง
เอ๊ะ
เรียกกูกันละเพื่อน เรียกกูกัน
เอ๊ะพอ
มาได้ตามพ่อมา อย่าวิ่งถ่ายนิ่งๆอย่าสั่นเดี๋ยวมันจะสั่น ถ่ายพ่อถ่ายพ่อถ่ายพ่อ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาตัวนี้ไปนะครับ
ใส่ย้ายมันเอาข้าว
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแม่นี่ไปนะครับ
แม่นี่ไปนะฮะ นมเยอะมากเลยนะฮะ
ไอ้พวก เพอๆเดี๋ยวให้แบกจับสะพายหน่อยดิแบก เพอๆหน่อยเนาะ
นมเยอะมากเลย
แล้วใส่เจ็บจ้ะ
ใส่ย้ายมันด้วย
ถ่ายพ่อดิ
แผลมันแห้งแล้ว
ถ่ายถอยหลัง
แผลมันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาแม่นี่ไปนะครับเอาแม่นี่ไปคั้นนมให้มันกินครับ มา
บาย แล้วก็จะเอาแม่ตัวนี้ไปนะฮะนมเยอะเลยดูสิ
เอาเพลงเราจะเจอเรามันสั้นหน่อยด้วยนะ ที่เรามันตัดเข่าแล้ว
อันนี้ก็คอกวัวจัดสมัยนะครับ ถ้าชิน ป้ายนมเยอะมากเลย
อุ้ยอันนี้เมื่อวานได้นี่มาข่าว มันเตะป่ะ อ่ะไป
ยากไว้ตรงไหนไอ้ช้อนมันยาก
ไปกันไป
นี่นะ
ซองมันใหญ่ไหม ซองใหญ่
ทำตอนแรกไม่ได้ดูแล้วไม่ได้วัดเลยนะ
ให้มันแคบหน่อย
ตอนทำตอนแรกมัน อ่ะ
แต่ให้มันกินนม
กินนมมันไม่ยอมให้เขากิน
คันนม
นี่นะฮะ
ที่ไอ้ตัวเล็กเข้าไปหานะมันที่ตัวเล็กคอเกือบหักอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย ตูดมันอักเสบบอกว่าทำไมไม่เหม็นวะ เดี๋ยวเราเตะนี่ไปเลยนะ
พี่ชายตั้งไปบังว่า
ต้องมีไม้พี่ใหญ่
พอยัง
ให้มันกินยาได้ ได้ป่ะ
那些是。
กินได้แล้ว
จะทำอะไรบินลงมาเหรอ
มันชอบเตะเข้ามา
เออไอตัวนั้นก็มันมาทำไมไม่รู้ตัวนั้นก็ควิดแม่มันดูดิ
เอาพี่ยา
เหมือนป่ะ
ล็อกของนี่มันไม่เตะ ของไม่ให้มันเตะ
มันเตะมันสั้นป่ะไม้สั้นป่ะ
นี่มากินหญ้าจะไปไล่ควิดเขาเออบ้านเขา
ไม่ทัน นี่ของนี่ของนี่ของนี่
นี่นะ
เออเนี่ยลงขามันอ่ะ อย่าให้โดนตะปูด้วยเอาไอ้ฝั่งเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้โจ
ตรงไหน
เออฝั่งนี้เอ
ข้างนอกอ่ะข้างนอก
ออย่างงั้นอ่ะมันต้องทำไอ้ตัวนึง
เออ
มันต้องทำไอ้ตัวล็อกมันเลย
ตรงกลางด้วยป่ะ
มันชอบเตะได้ไง
ไม่ใช่ไอ้ตัวกลางไอ้ตัวที่ไม่ให้เตะมันนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะมันต้องย้ายอยู่ตรงเนี้ย
เออมันไกลอยู่นะ
เออมันกลายไปตัวเนี้ยเนี่ยอยู่ ตะปูเนี่ยแล้วอยู่อย่างเงี้ยไม่ให้มันเตะนะเออเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงกินข้าว
ทำเตะแล้วตัวนี้ตัว
เออกินข้าวก็ปุยไม่เสร็จเลยดู
ไม่เตะไอ้นอนเอาเชือกสีแดงมาเชือก
นี่นม
นั่นนั่น
ไปเดี๋ยวนี่นมไปเดี๋ยว
มันเป็นล็อกมัน
เอามาไป
นี่มันควันไฟหรือว่าหมอก
เมื่อคืนมาเอ้ยเมื่อวานมานี่
เนี่ยพี่ชายต้องทำมีตัว
เลยตรง
คำเตะ
ปั๊มน้ำมันมาตรงมันมีแคมป์ไฟอยู่ตรงนี้ใครก็ไม่จุด
เดี๋ยวต้องตั้งเดี๋ยวเอาต้องทำตรงต้นนะ
เออใช่
ไฟไฟไหม้เต็มไปหมดเลยข้างทาง
มันเอาตัวเนี้ยมันของแรงมาให้มันไปได้ไง
มันไม่มีให้อะไรค่ะจุดไฟ
เนี่ยมัน พอเวลาฉีดยาใช้ทำอะไรนะ
เนี่ย
มันฉีดยาพอเวลาเนี่ยดึงเข้าเออจะทำอะไร เออ
ว้า
เอาทุกถ่ายเลย
เขาเตะเนี่ย
ตัวนี้ไข่
เต็มตัวแหละวัวเลย
ตัวเบ็ดมันลงปอด
นี่นะครับไอ้ตัวนี้นมใหญ่นะครับ ไอ้ตัวนี้ลูกมันไม่มีนะครับ
ลูกมันยังไม่คลอดลูกอยู่ในท้อง
เดี๋ยวเราจะคั้นนมนะถ่ายพ่อหน่อย ถ่ายพ่อหน่อย ตัวนี้ชัดเตะนะครับต้องระวัง
หวานอยู่ไกลๆแล้วระวังเตะนะ
ไม่โดน
ไปทางนี้ก็ได้ป่ะ
ใช่
มันโดน
ทางนี้
อยู่ในบ้านมั้ง
อยู่ในบ้านอยู่กับไอแตงกวา
อยู่ถ่ายทางนู้น ถ่ายทางนู้นมาพอวานทางนู้นมา
แต่ขวาอย่าล็อกน้อง
อย่านะอย่าจำนวนหนูจำนวน เออจำนวน
มันจะเตะแล้วเนี่ยมันจะเตะ
เตะหน้าถึงหน้าเตะ
เตะหน้าแหก
เออนี่ก็เบอร์ก็ตัวน้อยเดียวอ๋อฉันชงก็ตัวน้อยเดียวอ๋อตัวเล็กนะ
ใช่ที่มึงน่าจะดันไม้สุดเลยก็ถูก
วัว
ดันไม้สุดอ่ะ
18 19 เลย
อันนี้มันจะเตะอยู่ป่ะ เนี่ยมันชอบเตะ
ยังต้องเอาคุ้มจนกว่าจะหลด
มันจะหดเข้ามาเรื่อย
แล้วฝนตกจะนะ
ๆ
แต่ยาก็มี
เจ้าคันที่
เขาจะรู้ไม่ได้อย่ารู้ที่เวลา หรือที่นั่นอย่าบื้อไหวครับ อย่าบื้อกันเออบื้อกัน
ชี้แดง
那个车นี่ใช่ไหม เชื้อนี่ใช่ไหมวัวไทยตัวเล็กไง เลี้ยงมากระทั่งแหละ
คันนี้ละ
ลูกมันก็อยู่ในท้องอยู่เลยนะคะ
ใช่ป่ะ ซื้ออย่ารู้ได้
ลูกมันอยู่ในท้องใหญ่ๆโตๆเวลานอนก็จะเห็น
สู้ตัวใหญ่มาเลยชาวเล่ ทั้งหมดเลย
ขนาดมาคุยแล้วว่า
อะไรก็ไม่รู้
ว่าพมาหมดเลย
อะไรเธอรู้เรา
ก็โอ้โห
ได้ช่างว่าไอ้ตัวนี้ต้องเทใหม่เนี่ย แล้วตัวนี้ก็ใหญ่ไปเลยใหญ่ไปมันใหญ่ไป ลองเข้าแค่หัวเข้าได้อะ
ใช่ไหมไอ้เนี่ยเขาทำไปแล้วนะ
ดูเท่าไหร่เลย
อันนี้พี่ไปทำซองอย่างเดียว ทำซอง
ตรงนี้ใหญ่เกิน
ซองใหญ่เกินแล้วก็มันต้องมีตัวค้ำขาไงนะ ตัวสอดให้ค้ำขา สาม
เดี๋ยว
แม่มันขยับไปไหน
ต้องตั้งขาของอีกขันนะ
ใช่
เอาคนนมมาเลย ไม่มีคนนมอ่ะ
แก้วนี่ เราไปคุย
แม่ใช้แก้วทุกวัน ก็จะให้แม่เรารีดนะครับ นมก็เยอะหน่อย
ต้องเห็นมาก่อน นะเราก็ตั้งตรงนี้ ครับ ตอนนี้ป้าปูเลยจะคั้นนมแล้ว
อุ้ย
พูดเลยกระเถอะ
ไม่ได้แล้วพี่ชาย
ฮะ
เอาไหนอ่ะ
ออกอาทิตย์ที่แล้ว ออนเอาเดือนเดือนให้เวลาเดือน
เอาสองตัว
อายุเฉ
แป้เหรอ
ลี่ยสิอ่ะเฉลี่ยผู้สิ
อ๋อ เดี๋ยวแป้
นมมันมาทุกวันเลยนะลูกมันก็ไม่
เฉลี่ยผู้สิอ่ะ
เออพี่ชายนมมันนี่เหมือน มีคนดูดนมเลยว่ะ
นมไม่มีหรอ
นมมันทำไมมันน้อยจังวะวันนี้
อ่ะ
ใช่แน่เลยมาดูนม
เนี่ยดูดิ
เอ็ดดู
นมมันแม่เหมือน
ดีแล้วก็ต้องไม่
นะเอเดือนนะตั้งเรื่องกะเนี่ย
ตั้งสั่งนะ
ตั้งลูกวัวกะ เอาเป็นขั้นๆแล้วก็ใช้ไม้สอดอย่างเงี้ย แล้วก็ล็อก
ระวังนะระวังไว้มันดีแล้วบ้านมือ
เออ
ทุกวันเนี้ยไม้ตีน้ำเนี่ย ไม่มีน้ำหรอ
ลบเพราะว่าลบ
ไม่มีน้ำหรอ
แรงนะมันดีแรง
ใส่ไม่ได้หรอมาปุ๊ อันนี้นะจะขยับหามุมกว้างนะเพราะวันลบไปไกลเลย
จะออกไปแม่จะออกไปเลย
ก็ออกมาทางหลังให้ เดินอ้อมไปทางนี้
เราก็ได้กี่ที่
วันนั้นไปเอาลิ้นฟ้าแล้วเคี้ยวแล้วเจอเก็บมาแล้ว ก็ปีก็มี
กลับมาที่ฟ้าหายไปไหนวะ
ตัวนั้นมัน
ไปขอ
ตั้ง
กินกันด้วย
เออ
ที่ป่า
ไอ้น้องคนนั้นมันบอกว่า มันจะมาปีนต้นไม้แล้วมันไปไหนแล้วบอกไม่รู้สิมีคนมาเอาแล้วมั้ง น่าจะเป็นลูกชายหรือเปล่าไม่รู้
เขาเอาไม่ใช่เชื้อของมาด้วย
ทำซองกว้างไปหน่อยนะ
กว้างดิ
ตอนแรกไม่ได้วัด
เยอะเลย
ตอนแรกไม่ได้วัดตรงเลยนะ
ลาดมา
ดูงัวตัวติ๊กเดียวไปทำซองทียังก็
มาปีนต้นไม้
ตัวเท่าควาย
ลูกชายไอ้
ฟ้าเหรอไอ้ทรายเหรอเออมันบอกว่าถามว่าป้า
ไอ้สาย
ได้ยังไอ้ฟ้าบอกไม่รู้
ถ้าเรียนดีบ้าเมื่อจะไหม
ปีนเอาเองเลย
ถ้ามันก็ ไหนดูได้เยอะป่ะ พอป่ะ
แต่หลักไปไหน
อันนี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยว เราจะไปให้ลูกวัวกินนมนะ
เอาให้มันกินอาหารให้มันกินอาหาร นมมันไม่มีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็
ไม่มีใครนะเราก็ปล่อยไว้นั่นแหละจนทีจน
ไอ้ท่านเดียวที่ว่าเครื่องหายเนี่ยพวกแม่งมาฝั่งเนี้ยเนี่ย ไปเยอะเลย
เน่ไปเท่าไหร่
โอ้ยพี่ชายดูดิดูเนื้อมันไหลเยอะมันจะก้อนหมดเลยเนี่ย
เออเนี่ย สนามเป็นโอเพลีย
เดี๋ยวลองดู
เนี่ยเอาเชือกน้ำเมือง
ตอนนี้ผมก็ปล่อยแม่งัวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานมที่เราคั้นมาเมื่อกี้มาให้ลูกงัวกินนะครับ อ่ะจับเลย เดี๋ยวเราจะให้นมที่เราคั้นมาเมื่อกี้ให้ลูกงัวกินนะครับ นี่ดูดแล้วนะครับดูดแล้วนะครับ
ข้างล่างเป็นข้าว
นี่ดูดใจเลยนะครับนี่ดูดแล้ว
ถ้าเกิดว่าปีนนมให้ลูกมันกินได้นะแม่มันปล่อยไปแล้วละน้องให้มันกินแล้ว
อันนี้ดูดแล้วครับนี่ดูดได้นะครับดูดเก่งนะครับ โอ้โชว์โจ้จ้ะเด็ก นี่ดูดแล้วนะครับดูดเก่งนะครับนี่ นี่ครับดูดแล้วนะครับ เมื่อกี้นมแม่ไม่มีนะครับไม่อิ่ม ดูดไม่อิ่มมาดูดทั้งวันก็ไม่อิ่มนะ ถ้าเกิดว่าเราบีบมาให้มันกินนะมันก็จะอิ่มนะฮะ เดี๋ยวต้องขังแม่นอนไว้แล้วก็ให้กินอาหารนะให้แม่ด้วยนะจะได้มีนม อันนี้ป้าปูคั้นนมมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เอามาให้ ป้าปูก็เอา นมมาให้ลูกวัวกินแล้วนะครับ นี่ดูดเก่งแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ดูดนมแม่มันไม่ได้กินนะครับไม่มีน้ำก็เลยไม่อิ่ม ต้องไปเอานมอีกแม่หนึ่งมาให้กินนะครับ ให้มันหายใจกันเอาสำลักให้มันกินมันดูดโอ้ลูกวัวหิวนมนะครับดูดนมสำลักแล้วนะฮะ นมแม่ไม่มีนะครับผอมนะครับปุ๊บมันจะเตะโดนเตะปุ๊ เอามา เดี๋ยวโดนเตะ นี่กินนมเก่งแล้วครับ นมครึ่งขวดแล้วก็จะหมดแล้วนะครับ ดูผอมๆอย่างนี้นะแข็งแรงนะครับ หิวนมจัดเลยฮะ นมจะหมดครึ่งขวดแล้วนะครับตอนนี้ ไอตัวนี้เราต้องจับแยกกับแม่นะครับให้นอนกับแม่ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้านอนกับแม่เดี๋ยวมันจะโดนทับครับ แม่ไม่เอาด้วยไม่มีนมด้วยแม่มัน เราก็จะต้องดูแลดีนะต้องอย่าจับแยก
เข้ามา จะเข้าไปกินนมคนนมก็ไม่มี
หิวนมแล้ว แม่มันไม่มีนมก็เหนื่อยนะครับตอนนี้ แม่ไม่มีนมด้วยแม่ไม่เอาด้วย ป้าปูก็จะเหนื่อยหน่อย
เหลือนี่เด้
ยังไม่อิ่มเลยปูให้หมดไปเลย
ไอ้บ้าไอ้บ้าพอละ
ปูเดี๋ยวพอลีจะวะโอ้ยเดี๋ยวไข่นะพาดดูนะถามมันนะไข่นะ
เยอะเลยครับ
พี่หลังให้ พี่หลังก็จะอยู่กับไข่นะ
ไปละ
ดูนะครับ วิ่งตามนะครับวิ่งตามป้าปูเลยนะครับไม่อิ่ม วิ่งตามป้าปูแล้วครับโอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ